สวัสดีกันด้วยนะครับกลับกันมาอีกแล้วนะครับในช่วง Mortal Kombat Review นะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิว MK11 Scorpion นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สกิล passive ของ Scorpion กันเลยนะ ก็เขาบอกว่าสกิล passive ของ Scorpion นะเขาจะใช้ไฟไหม้ระดับ 3 นะ แล้วก็การติดไฟไหม้เวลา 9 วินะ สกิลเขาบอกว่าตอนเริ่มเกมเริ่มการแข่งขันทุกครั้ง Scorpion จะใช้ไฟระดับ 3ทำให้อีกฝ่ายติดสถานะไฟไหม้เป็นเวลา 9 วินะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนตัวใช้ Scorpion เข้ามาใหม่อะ tag in เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนตัวมา Scorpion จะจุดไฟขึ้นมาใหม่นั่นเองนะ เป็นเวลา 9 วิ แล้วก็เอฟเฟกของทีม MK11 นะทำให้เพื่อนร่วมทีมของทุกตัวในทีม MK11 อะได้รับการโจมตีติดขั้นรุนแรง 25%นะ เป็นการโจมตีปกติ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นท่า Special Attack นะสำหรับท่าหนึ่งก็เป็นการโจมตี medium ธรรมดาไม่มี buff อะไรเลยนะ แต่ถ้าหากว่าเราใช้ท่าได้มากถึง 90%นะ เราจะได้เอฟเฟกต์กระดูกหักนั่นเอง ก็สกิลที่ 2 นะครับ เป็นการโจมตีแบบ High Damage แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามติดสถานะ bleed หรือเลือดไหลนั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็เป็นท่าเอ็กซเรย์นะครับ ก็จะทำให้ติดไฟแล้วก็สร้างความเสียหายขั้นรุนแรงที่สุดนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เกียร์กันเลย ก็สำหรับเกียร์ของ Scorpion เซตนี้นะ พี่ใส่ให้เป็นเซตตีแรงนะ เดี๋ยวไปดูที่การ์ดใบแรกกันเลย ก็สำหรับการ์ดนี้ก็เป็นการ์ดปืนของเอเรมแบ็กนะ มีอัตราการตีทะลุฝั่งตรงข้ามที่ 45%แล้วก็ถ้าเป็นระดับ X เราจะได้อัตราการติดคีเพิ่มเข้ามา 25%ต่อไปการ์ดของชาวคานก็เพิ่มอัตราการติดคี 40%แล้วก็ถ้าเป็นระดับ X เราจะได้เลือดเพิ่มขึ้น 35%นะ ต่อมาการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดที่หาได้ในช่วงหอคอยตอนนี้นะครับ Dark Queen มีอัตราการเจาะทะลุฝั่งตรงข้ามได้ 30%แล้วก็ถ้าเราเจาะทะลุได้เรามีโอกาสอยู่ที่ 50%นะที่จะได้รับ luck หรือว่าโชคนั่นเอง ที่เป็นสกิลลูกเต๋าทำให้เราตีติด critical เพิ่มขึ้นนะ สุดท้ายก็คือค้อนของชาวคานครับ เราจะได้พลังงาน 1 หลอดตั้งแต่เริ่มเกมนะ แล้วเพิ่มความเสียหายให้กับตัวละครของเรา 20%หรือว่าเพิ่มพลังโจมตีนั่นแหละ แล้วถ้าเกิดว่าการเป็นระดับ X เราจะเพิ่มอัตราการติด critical 30%นะ แล้วก็ยังจะมีเกียร์บางประเภทอยู่นะที่ใส่ให้กับ Scorpion ตัวนี้ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีการ์ดแบบนี้นะ แต่ว่าพี่ใส่เกียร์มาตรฐานนะที่คิดว่าทุกคนน่าจะหา3ใบนี้ได้นะ เราจะไปดูเกียร์ที่ใส่ให้กับ Scorpion ตัวนี้นะที่มันตีแรงนะใบแรกก็คือใบนี้นะครับ เป็นการ์ดที่หาได้จากช่วงหอคอยของ Black Dragon นะ จะทำให้การโจมตีปกติเพิ่มความเสียหายมากขึ้นนะ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเลือดต่ำกว่า 50%แล้วก็เพิ่มอัตราการติดคี damage 75%นะ อันนี้คือแรงมาก อันนี้คือดีมากๆเลยนะ ต่อมาก็เป็นการ์ดมีดของช่วงหอคอย Code War นะ เพิ่มอัตราการติด Critical Damage 40%แล้วก็อัตราการติดคี 20%นะ ถ้าหากใครเป็นสายเล่น Faction War นะ ก็เราสามารถ boost ท่าพลังโจมตีให้กับ Scorpion ตัวนี้ได้นะ อย่างเช่นถ้าเราจะเล่นท่าหนึ่งแรงๆ แล้วก็ใช้การ์ดใบนี้นะครับทำให้ท่าหนึ่ง Special 1อ่ะตีแรงขึ้นมากๆเลยนะ หรือว่าจะเป็นการ์ดดาบใบนี้ก็ได้นะทำให้ท่าหนึ่งและท่า2อ่ะตีแรงขึ้นนะ 25%หรือใครที่เล่นโหมด Survival ของ Faction War อยู่แล้วนะ ต้องการให้ Scorpion ตีแรงๆนะ ก็ให้ติดเกียร์ที่เขียนว่า Damage Boost ใน Faction War Only นะ ตรงนี้จะทำให้ การ์ดที่สวมใส่ตรงนั้นนะ damage แรงขึ้นมากๆเลยนะ หรือว่าใส่การ์ดที่มีพลังโจมตี basic attack ตรงนี้ก็ได้นะทำให้ Scorpion ตีแรงขึ้นนะ โอเคครับ เดี๋ยวพี่จะเอาเกียร์เซตนี้ไปลองเล่นดูนะ ดูว่า Scorpion จะตีแรงแค่ไหนนะ โอเคครับแล้วเราก็เจอทีมของตรงข้ามมาแล้วนะ ดูเหมือนจะเป็นการ์ดทองกันหมดเลยนะ พี่จะเล่นแค่ Scorpion ตัวเดียวนะครับ ดูว่า Scorpion ของเราจะเก็บ3ตัวนั้นได้ไหม ฝั่งตรงข้ามเขาติดเกียร์ที่ทำให้เราตาบอดตั้งแต่เริ่มเกมมาครับ เนี่ย Scorpion ของเราติดลูกเต๋านะ ติดคีนะ ถ้าหายตาบอดเมื่อไหร่มึงซวยแน่นอนบอกเลย ก็ถือว่าตีแรงอยู่นะแต่ว่า ฝั่งนั้นเขาน่าจะ boost เลือดมาเยอะพอสมควรนะ นี่ครับติดขีขั้นรุนแรงนะเป็นสีแดงเลือดงั้นเอง โอเคครับเดี๋ยวแมตช์ที่2นะพี่จะลองเอาเกียร์เซตนี้ไปเล่นนะเอาการ์ด common 2ใบนี้ไปเล่นนะครับดูว่ามันจะโหดขึ้นกว่าเมื่อกี้หรือเปล่าโอ้รอบนี้เราเจอ Scorpion ทันยาแล้วก็เออร์แม็กนะครับดูซิว่า Scorpion ตัวนี้เขาจะสู้ Scorpion ของเราได้หรือเปล่าเกียร์เซตนี้เป็นสายเพิ่ม cri damage นะครับแต่เมื่อกี้เซตเมื่อกี้เป็นเซตเพิ่ม cri เฉยๆนะ ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งเลือดต่ำกว่า50เราจะตีแรงขึ้นมากๆนะ โอ้ก็ใส่ pipe bomb มาเว้ย โอ้เซตนี้แรงกว่าเยอะเลยนะเลือดลดโคตรหวบเลยอะ โอ้ถ้าไม่ติดเกาะนะตายแล้วโดนสวนเมื่อกี้ นี่มันจะติดคีขั้นรุนแรงบ่อยนะถ้าติดเซต boost damage มาเนี่ย เลือดต่ำกว่า50แล้ว โอเคแล้วก็จบไปอีกหนึ่งแล้วนะส่วนตัวนะพี่ว่าการ์ดนี้มันดีนะเมื่อกี้พอเลือดฝั่งตรงข้ามมันต่ำกว่า50อะเราตีแบบกระจุยกระจายเลยแล้วก็มันมี boost damage ตรงนี้ด้วยอะ cri damage เนี่ยคือมันดีมาก แต่ก็ถ้าใครไม่มีก็ ใช้แค่การ์ด2ใบนี้ก็อยู่นะครับเลือดฝั่งตรงข้ามจะลดเร็วมากๆนะจะติดคีทุกรอบ แล้วก็ คนก็ใส่เกียร์ประยุกต์ก็ได้นะเนี่ยหรือใส่เนี่ยก็ได้ ให้มันสร้างพลังงานเร็วๆนะแล้วก็ใช้ Scorpion นะใช้ท่า2ไวๆนะ เนี่ยแค่2ใบเนี้ยก็เอาอยู่ละในด้านของคีนะครับ โอเคครับก็สำหรับการรีวิว MK11 Scorpion ก็จะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะรีวิวตัวอะไรก็มาคอยดูกันนะครับ